สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเคสใส่ที่ชาร์จ Apple Watch น่ารักน่ารักกันค่ะ นี่ค่ะจะเป็นเคสรูป Game Boy แบบนี้นะคะ เคสอันนี้ Poyja สั่งมาจาก shopee ค่ะ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยว Poyja ใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูน่ารักมากเลยนะคะ มาเปิดดูด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นเคสซิลิโคนแบบนี้นะคะ ตัวซิลิโคนคุณภาพดีมากเลยค่ะ รายละเอียดก็น่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะ งานสวยเรียบร้อยมากเลยนะคะ เคสอันนี้ใช้ได้กับ Apple Watch Series หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ เลยค่ะ ใช้ได้ทั้งขนาด สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ Apple Watch ที่ Poyja ใช้อยู่จะเป็นของ series สอง ค่ะ ขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตรนะคะ นี่ค่ะ ตัวที่ชาร์จจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยว Poyja จะลองใส่กับเคสให้ดูค่ะ สำหรับวิธีใส่นะคะ ก็ให้เอาหัวฝั่งนี้ สอดเข้าไปที่ด้านในเคสตรงนี้ค่ะ ค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงลงมาค่ะ นี่ค่ะ ดึงเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดตัวที่ชาร์จลงไปค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สายส่วนนี้ก็ไปเสียบกับปลั๊กนะคะ ตรงตัวสายค่ะ ด้านล่างจะมีเป็นช่องแบบนี้อยู่ค่ะ ก็ใส่สายลงไปแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ดึงให้พอดีค่ะ แบบนี้ก็จะตั้งได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะเสียบไฟให้ดูค่ะ นี่ค่ะ พอเสียบปลั๊กแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีชาร์จก็คือเอา Apple Watch ใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะพอดีกับหน้าจอนะคะ ก็จะขึ้นว่าชาร์จแบบนี้ค่ะ ถ้าวางตั้งแบบนี้ นาฬิกาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เอาวางไว้ที่หัวเตียงก็น่ารักค่ะ ใช้เป็นนาฬิกาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ วางแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ตัว Apple Watch เราไม่จำเป็นต้องใส่สายแบบนี้ก็ได้ค่ะ สมมติว่าเราขี้เกียจใส่สายเราก็ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ ก็วางเข้าไปเลยก็ได้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกปอยก็กลัวว่าขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตรจะเล็กไปนะคะ แต่ปรากฏว่าใส่แล้วก็ดูพอดีค่ะ ดูพอดีกำลังสวยเลยนะคะ ก็เป็นที่ชาร์จที่น่ารักมากเลยค่ะ ใช้เป็นของตกแต่งบ้านของตกแต่งโต๊ะก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ปอยใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ อันนี้น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังหาที่ชาร์จ Apple Watch น่ารักน่ารักอยู่ไปแนะนำอันนี้เลยค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ